สวัสดีครับผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู บ่อน้ำเดือดนะครับ บ่อน้ำเดือดตั้งอยู่หมู่บ้านน้ำเดือดนะครับ หมู่ที่ 12 ตำบลโคกปงนะครับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไปดูประวัติความเป็นมาของบ่อน้ำเดือดนะครับ ว่ามาจากไหนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ บ่อน้ำเดือดนะครับ ประวัตินะครับ เรามาดูประวัติความเป็นมาของบ่อน้ำเดือดนะครับ บ่อน้ำเดือดในอดีตนะครับ ในอดีตชาวบ้านมาหาสถานที่เพื่อสร้างอยู่อาศัยระดับแรกต้องหานะคือ บ่อน้ำนะครับ แหล่งน้ำนะครับที่ต้องหาแหล่งน้ำที่เจอบ่อน้ำร้อนนะครับ จน สามารถต้มไข่สุกได้นะครับ บ่อเมื่อก่อนบ่อแห่งนี้สามารถต้มไข่สุกได้นะครับ ด้วยความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวบ้านจึงสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ที่บ้านน้ำเดือดแห่งนี้นะครับ ก่อนเข้ามาก็จะเป็นโรงเรียนเป็นบ้านน้ำเดือด รอบๆก็เป็นที่ทำไร่ทำนาของชาวบ้านนะครับ ไร่อ้อยไร่ข้าวโพดนะครับ ที่เป็นไร่ อ้อยไร่ข้าวโพดนะครับ แล้วมาดูลักษณะของ บ่อน้ำเดือดนะครับ บ่อน้ำเดือดตั้งอยู่หมู่บ้าน หมู่ที่ 12 นะครับ บ้านน้ำเดือดนะครับตำบลโคกปงนะครับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งห่างจากโรงเรียน น้ำเดือดไปทางทิศตะวันตก 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนเข้ามา 1 กิโลเมตรนะครับ บ่อน้ำเดือดแห่งนี้มีลักษณะกว้าง 4-5 เมตรนะครับ มีลักษณะกว้าง 4-5 เมตร ตามประวัติที่เขาเขียนมากันนะครับ ในบ่อน้ำเดือดนะครับ มีน้ำผุดตลอดเวลาและมีไอน้ำขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมีความร้อนมากสามารถ เอาไข่ไปต้มสุกได้เลยนะครับ ไข่ไก่ลงไปต้มสุกภายใน 4-5 นาทีนะครับ ไปต้มสุกได้สิ ปัจจุบันบ่อกว้างขึ้นนะครับทำให้ความร้อนน้อยลงนะครับ บ่อน้ำเดือดกว้างขึ้นนะครับทำให้ น้ำร้อน น้อยลงนะครับ มีลักษณะเดือด มีลักษณะของการเดือด ปรากฏให้เห็น อยู่เรื่อยๆนะครับ ลักษณะของบ่อน้ำเดือดของตำบลโคกปงบ้านน้ำเดือดแห่งนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำเดือดแห่งนี้มีเหมือน น้ำเดือดขึ้นมา มันไม่เหมือนน้ำเดือดแห่งอื่นนะครับ สามารถปรบมือเคาะค้องน้ำก็จะผุดขึ้นมาตามเสียงเรานะครับ เราไปเคาะค้องดูนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำผุดขึ้นมานะครับ ตามเสียงเรานะครับ เราไปเคาะค้องมีค้องให้เคาะนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมมา เมื่อก่อนครับ ตอนม.3 นะครับ ผมมา ศึกษาประวัติศาสตร์ที่ท่องเที่ยวของ ตำบลบ้านเรานะครับตำบลผมอยู่ตำบลน้ำร้อนยางสาวนะครับโรงเรียนผม อยู่ตำบลน้ำร้อนยางสาวนะครับน้ำร้อนวิทยาคม ตำบลโคกปงแห่งนี้ก็ติดกับตำบลน้ำร้อนนะครับ ซึ่งอาจารย์มา ศึกษามาชนะศึกพาผมมาศึกษามาดูที่ท่องเที่ยวของตำบลนะครับมาดูที่ท่องเที่ยวของตำบลน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนยางสาวโคกปงนะครับว่ามีอะไรบ้างผมก็ได้เจอที่นี่นะครับผมผ่านไป10 ปี ผม ก็อยากมาถ่ายคลิปมาดูว่า พุน้ำร้อน อำเภอวิเชียรเป็นยังไงนะครับ มีพุน้ำร้อนผุดขึ้นมานะครับมีน้ำร้อน มีการผุดของน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้เราเห็น นะครับ น้ำ มาดูกันนะครับว่าน้ำร้อนอยู่ไหมครับ เป็นน้ำใสสะอาดนะครับน้ำใสสะอาด น้ำก็จะอุ่นๆนะครับไม่ร้อนนะครับน้ำอุ่นๆ ผม ได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดมานะครับว่า เมื่อก่อนมีหมาหรือสุนัขนะครับสุนัขตกลงไป สุนัขตกลงไปในบ่อนี้ครับสุนัขตัวนั้นเป็นกากเกลื้อนนะครับเป็นโรคผิวหนังทางสุนัขนะครับ ก็ ตกไป ก็อยู่มาอยู่ไป เกลื้อนกากก็หายนะครับ เชื้อราบนผิวหนังสุนัขก็หายไปนะครับ ชาวบ้านเห็นนะครับชาวบ้านคนที่เป็นกากเป็นเกลื้อนนะครับเขาก็เอาไปอาบนะครับทำให้ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าสามารถ รักษาโรคผิวหนังได้นะครับ เห็นชาวบ้านคนแก่คนเฒ่าเขาพูดให้ฟังนะครับสามารถรักษาโรคผิวหนังได้นะครับ เราไปเคาะคล้องกันนะครับว่า เสียงจะผุดขึ้นมาหรือเปล่าครับ น้ำจะผุดขึ้นมานะครับมีน้ำผุดขึ้นมาครับมีน้ำผุดขึ้นมา ครับ น้ำแห่งนี้จะผุดขึ้นมาตลอดครับเหมือนความร้อนผุดขึ้นมานะครับ ผุดขึ้นมาน้ำผุดขึ้นมานะครับ มีน้ำผุดขึ้นมานะครับเสียงจากที่เราเคาะกันแล้วนะครับ เรา มาดูเสียงปรบมือนะครับ มาดูการ ดูว่าปรบมือแล้วจะมีเสียงขึ้นมามีน้ำขึ้นมามีไอมี ผุดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ผมจะปรบมือนะครับผมจะปรบมือว่ามีน้ำมันจะผุดขึ้นมาไหมครับแต่เสียง มีน้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลานะครับที่แห่งนี้เป็น ทางวิทยาศาสตร์นะครับทาง วิทยาศาสตร์นะครับบ่อแห่งนี้เป็นบ่อ คาร์บอน เน็กนะครับคาร์บอนเน็ก บ่อน้ำเดือดแห่งนี้นะครับ อยู่ประเภท พุน้ำร้อนคาร์บอนเน็กนะครับ ตามทางวิทยาศาสตร์นะครับ พุน้ำร้อนแห่งนี้มีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะครับ ตอนนี้ หรือเป็นพุน้ำเย็นนะครับ ประกอบด้วยธาตุคาร์บอนและแร่ธาตุอื่นๆน้อยกว่า 1 กรัม ลิตรนะครับ ลักษณะคล้ายเป็น บ่อแห่งนี้เป็นลักษณะพุน้ำร้อนทั่วไปนะครับ ที่มีปริมาณคาร์บอนเน็กสูงกว่าลักษณะที่น้ำใต้ดินที่ผ่านจากรอยต่อหรือรอยแยกของเปลือกโลกนะครับ หรือแกนโลกนั่นเองนะครับ ตามทางวิทยาศาสตร์ที่นั่นนะครับ ด้านความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ความเชื่อของชาวบ้านว่า ชาวบ้านเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่เทวดา เทพเทวดา และพญานาคผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคอยช่วยเหลือชาวบ้าน คอยช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อย่างที่ผม เล่ากันมานะครับ อย่างที่ผม พูดมานะครับ ว่าสามารถรักษา โรคทางผิวหนังได้นะครับ ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ นำน้ำจากบ่อนี้ไปอาบ และ ชาวบ้านนำน้ำ จากบ่อนี้ไปอาบนะครับ ไปอาบ ลดการปวดเมื่อย ได้นะครับ การเดินทางมานะครับ การเดินทางมานะครับ บ่อน้ำเดือดแห่งนี้นะครับ การเดินทางเข้ามานะครับ เรา แยกออกจาก เส้น นครสวรรค์ชัยภูมินะครับ ออกจากแยกลาหุนมาตรงมาเรื่อยๆนะครับเตลิดหมู่บ้านสี่แยกซับบอนไปมานะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรครับ จะเป็นทางเข้าของ ที่นี่นะครับ เป็นแยกที่เข้ามาจากเส้น นครสวรรค์ ชัยภูมินะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ชื่อหมู่บ้านน้ำเดือดนะครับ หมู่บ้านน้ำเดือด ตำบลโคกโปงนะครับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็เดินผมก็จะเดินไปดูนะครับ เดินลงไปดูข้างล่างว่า ครับเราก็จะเดินลงไปดูข้างล่างนะครับ บ่อน้ำเดือดแห่งนี้จะผุดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ไอร้อน เหมือนน้ำจะเดือดขึ้นตลอดเวลานะครับ เป็นบ่อถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ตามความเชื่อชาวบ้านนะครับ น้ำจะอุ่นๆนิดๆนะครับ ปัจจุบันไม่ร้อนมากนะครับ เพราะบ่อมันกว้างขึ้นนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ผมอยากแนะนำนะครับ อย่างคำขวัญวิเชียรบุรีที่ว่านะครับ สุสานเลสนรวมใจ ไก่ย่างรสอร่อยนะครับ สุสานหอยล้านปีนะครับพุร้อนมีใต้ดิน สุสานหินโบราณบ่อน้ำมันล้ำค่านะครับ ดังคำขวัญวิเชียรที่ว่านะครับ นี่เป็นพุร้อนอีกหนึ่งที่นะครับ ของอำเภอวิเชียรบุรีของเรานะครับ เป็นบ่อน้ำเดือดบ่อน้ำร้อนนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ สามารถต้มไข่สุกได้ภายใน 4-5 นาทีนะครับ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่คนโบราณนะครับ ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็เย็นเงียบสงบดีนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ACHILL Channel ครับ สวัสดีครับ